ในปัจจุบันเราจะรู้จักแบรนด์สินค้าที่ติดตลาดมากมายทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านช้อปปิ้งออนไลน์ ร้านเฟอร์นิเจอร์ หรือแม้แต่แบรนด์เสื้อผ้าต่างๆ รวมทั้งยังรู้จักเจ้าของแบรนด์สินค้านั้นๆอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันพวกเขาเหล่านั้นก็ขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เรายังไม่เคยรู้เลยว่ากว่าที่พวกเขาเหล่านั้นจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีได้นั้น เขาต้องเจอกับอุปสรรคชีวิตอะไรบ้าง ในวันนี้อับดุลจะพามาเจาะประวัติของมหาเศรษฐีชื่อดังกัน ใน 4 ประวัติเจ้าของแบรนด์ดังระดับโลกที่คุณอาจจะยังไม่รู้ 1. Howard Schultz เจ้าของ Starbucks Howard Schultz เกิดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ในปี 1953 ในย่านบรุกลิน นิวยอร์ก ด้วยความที่เขามีความโดดเด่นและมีทักษะทางด้านกีฬาจึงได้รับทุนไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นมิชิแกน และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านการสื่อสารมวลชน ในปี 1979 เขามีโอกาสเข้าทำงานในตำแหน่งผู้บริหารของบริษัทสัญชาติสวีเดนที่ฮามามาพลัส ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน และฮาวเวิร์ดก็ค้นพบว่ามีบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อ Starbucks นั้นสั่งเครื่องชงกาแฟจากบริษัทของเขามากกว่าร้านอื่นๆ เขาจึงตัดสินใจนัดพบและพูดคุยกับเจ้าของร้าน Starbucks หลังจากที่ฮาวเวิร์ดได้ลองชิมกาแฟที่ร้าน Starbucks เขาก็ตกหลุมรักในตัวธุรกิจนี้ในทันทีทันใด และอยากมีส่วนร่วมกับธุรกิจนี้ ด้วยความพยายามไม่นานเขาก็ถูกเชิญชวนให้ไปเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดที่ร้านของ Starbucks ต่อมาในปี 1983 ได้พบกับร้านกาแฟแห่งหนึ่งในเมืองมิลานประเทศอิตาลี ซึ่งในร้านนี้ทำให้เขาเห็นว่าร้านกาแฟไม่จำเป็นต้องขายแค่กาแฟเสมอไป แต่ร้านกาแฟยังเป็นที่พบปะของผู้คนในชุมชนอีกด้วย ทำให้ฮาวเวิร์ดนั้นเกิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากทำให้ Starbucks กลายเป็นแบบนี้บ้าง เขาจึงนำความคิดที่ว่านี้ไปเสนอกับผู้ก่อตั้งของ Starbucks แต่กลับไม่มีใครยอมรับ เพราะมองว่านี่ไม่ใช่ทิศทางของ Starbucks ฮาวเวิร์ดจึงตัดสินใจลาออกจาก Starbucks ในปี 1985 หลังจากที่ออกจาก Starbucks แล้ว ฮาวเวิร์ดมาเปิดร้านกาแฟที่ชื่อว่า Il Giornale ซึ่งร้านกาแฟของเขาก็ได้รับความนิยมมาก เพราะแค่เปิดเพียงวันแรกก็มีลูกค้ามาอุดหนุนทันทีกว่า 300 คน จึงทำให้เกิดความคิดที่จะขยายสาขา แต่1 ปีต่อมา Howard ก็ได้ยินข่าวมาว่า ผู้ก่อตั้ง Starbucks ได้ประกาศขายร้าน Starbucks Howard จึงนำแผนการขยายธุรกิจไปเสนอนายทุน และหนึ่งในนั้นก็คือบิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft โดยในที่สุด Howard ก็ได้กลายมาเป็นเจ้าของ Starbucks อย่างสมบูรณ์แบบแต่เพียงผู้เดียว และกลายเป็นผู้จัดการร้าน Starbucks สาขาแรกที่ซีแอตเทิล ก็จึงรวมร้านนี้เข้ากับร้านของเขา และตั้งชื่อบริษัทว่า Starbucks Coffee Company ปัจจุบัน Starbucks มีสาขาทั่วโลกรวมแล้วกว่า 30,000 สาขา 2. Jack Ma ผู้ก่อตั้ง Alibaba Jack Ma มีชื่อจริงๆว่าหม่าหยุน เกิดในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะดีอะไรมากนัก ในเมืองหางโจว มณฑลเจ้เจียง ประเทศจีน ช่วงวัยเด็กของเขาอาจไม่ได้ราบรื่นนัก เพราะเรียนไม่เก่ง ต้องซ้ำชั้นอนุบาลถึง 7 ปี และมักจะถูกเพื่อนที่โรงเรียนล้ออยู่เสมอ เพราะความที่เป็นเด็กตัวเล็กกว่าคนอื่น แต่เขาเลือกใช้เวลาทุกเช้าวันละ 40 นาที มุ่งมั่นไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โดยปั่นจักรยานไปยังโรงแรม เพื่อคุยกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และเสนอตัวเป็นไกด์นำเที่ยว ทำให้เขาได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษทุกๆวันเป็นเวลาถึง 9 ปี จนชำนาญการใช้ภาษาอังกฤษตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่าแจ็คนั้น ก็ได้มาจากนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ตั้งให้เพื่อให้ง่ายต่อการออกเสียงและการสื่อสาร หลังจากเรียนจบ Jack Ma ก็ได้ตระเวนหางานทำเหมือนกับคนอื่นๆทั่วไป ซึ่งช่วงแรกของการหางาน เขาเคยโดนปฏิเสธมามากกว่า 30 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการโดนปฏิเสธจากร้าน KFC ที่มีผู้สมัคร 24 คน และมีเขาเพียงคนเดียวที่ถูกปฏิเสธ เคยสมัครเข้าเป็นตำรวจจากผู้สมัครทั้งหมด 5 คน มีเขาคนเดียวที่ไม่ติด หรือแม้แต่เคยไปสมัครงานในโรงแรม พร้อมกับลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งก็เป็นเขาอีกเหมือนเดิมที่ไม่ได้งาน แต่ลูกพี่ลูกน้องคนนั้นได้งานไป แต่จุดเปลี่ยนของ Jack Ma ก็คือในปี 2538 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เปิดโลกใหม่ของเขาให้ได้รู้จักกับอินเทอร์เน็ต จนเป็นไอเดียจุดประกายให้เขามองเห็นโอกาสทางธุรกิจ เพราะเมื่อเขาลองค้นหาในอินเทอร์เน็ต กลับพบว่าไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสินค้าจีนเลย ทั้งที่สินค้ามากมายที่ขายในอินเทอร์เน็ตล้วนผลิตจากจีนทั้งนั้น และด้วยความพยายามรวบรวมเงินทุนของเขา จนกระทั่งในปี 2542 Jack Ma ก็ได้ก่อตั้งบริษัทอีคอมเมิร์ซที่ชื่อว่า Alibaba ขึ้นมา และต่อมาก็ได้ขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก 3. Ralph Lauren ผู้ก่อตั้ง Polo ลอเรนคือเด็กหนุ่มคนสุดท้องของครอบครัวชนชั้นกลางชาวยิวผสมรัสเซียที่เติบโตและใช้ชีวิตในมหานครนิวยอร์กในช่วงทศวรรษที่ 1950 ด้วยความสนใจในแฟชั่นและการสั่งสมเก็บเกี่ยวสไตล์การแต่งตัวจากเหล่าดาราดังผ่านภาพยนตร์ที่เขาสนใจลอเรนก็เติบโตขึ้นเป็นดาวเด่นกับสไตล์การแต่งตัวสุดเนี้ยบกริบจนได้รับฉายาจากผู้คนรอบตัวว่าเจ้าชายแห่ง preppy ในช่วงวัยรุ่นซึ่งการแต่งตัวสไตล์แนว preppy นี้ก็คือสไตล์ Ivy League ซึ่งเป็นสไตล์การแต่งตัวตามแบบนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศในช่วงทศวรรษที่ 1950 ของสหรัฐอเมริกา เส้นทางสายแฟชั่นของลอเรนเริ่มขึ้นเมื่อเขาเริ่มงานเป็นพนักงานขายเสื้อผ้าที่แบรนด์ Brooks Brothers หลังจากนั้นในปี 1967 ความฝันในการเป็นเจ้าของแบรนด์แฟชั่นยักษ์ใหญ่ก็เริ่มขยับเข้าใกล้อีกนิดเมื่อเขาเปิดร้านขายเน็กไทเล็กๆซึ่งตั้งอยู่ในตึก Empire State โดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า Polo เพื่อสะท้อนให้เห็นภาพลักษณ์ของชายหนุ่มสมบูรณ์แบบบวกไลฟ์สไตล์ high-end ที่เกี่ยวข้องกับการขี่ม้าและกีฬา Polo ไม่นานเน็กไทที่ลอเรนผลิตและออกแบบก็กลายเป็นสินค้ายอดนิยมที่หนุ่มๆการเงินการธนาคารในมหานครนิวยอร์กต้องซื้อหาและเป็นเจ้าของจนในที่สุดร้านเน็กไทเล็กๆก็เริ่มขยับขยายจนครอบคลุมสินค้าประเภทเชิ้ตและชุดสูทในที่สุด ปัจจุบัน Ralph Lauren มีสินค้าครอบคลุมทั้งเสื้อผ้าบุรุษเสื้อผ้าสตรีเสื้อผ้าเด็ก accessory นาฬิกาและยังครอบคลุมไปถึงสินค้าตกแต่งบ้านโดยเราสามารถจำแนกลายได้ประมาณ 14 ลายใน Flagship Store ที่บริษัท Ralph Lauren เป็นผู้บริหารงานเองและจัดจำหน่ายด้วยการขายลิขสิทธิ์ใน 900 สาขาทั่วโลก 4. Ingvar Kamprad ผู้ก่อตั้ง IKEA Ingvar Kamprad เกิดปี 1926 และเติบโตในฟาร์มที่อยู่ทางตอนใต้ของสวีเดน ด้วยฐานะทางบ้านที่ยากจน เขาต้องหาเงินด้วยการขายไม้ขีดไฟไปตามหมู่บ้านต่างๆ เมื่อเห็นว่าไปได้ดีคัมพลาดจึงเริ่มมองหาสินค้าอื่นๆมาขาย ทั้งปลา อุปกรณ์ตกแต่งต้นคริสต์มาส เมล็ดพันธุ์พืช เรื่อยไปจนถึงปากกาลูกลื่นและดินสอ และเมื่ออายุครบ 17 ปี พ่อของเขาให้เงินขวัญถุงเป็นจำนวนเล็กน้อย เพื่อเป็นรางวัลตอบแทนผลของการตั้งใจเรียน เขาก็เลยนำเงินจำนวนนี้มาเป็นทุนในการเปิดร้านขายของชำเล็กๆ และร้านชำนี้เองที่กลายเป็นที่มาของ IKEA ซึ่งมาจากอักษรตัวแรกในชื่อจริงของเขา ตามด้วยอักษรตัวแรกของชื่อฟาร์มที่ครอบครัวของเขาเติบโต และตามด้วยอักษรตัวแรกของหมู่บ้านอันเป็นที่เกิดของเขา Ingvar Kamprad เริ่มต้นธุรกิจร้าน IKEA ของเขาจากการสั่งซื้อสินค้าทางไปรษณีย์ สินค้าในยุคแรกๆของเขาเป็นเพียงของใช้ทั่วไป อาทิ นาฬิกาข้อมือ กระเป๋าสตางค์ ต่อมาคัมพาดก็หันมาจับธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน และเริ่มขายเฟอร์นิเจอร์อย่างเป็นทางการ ผลิตโดยโรงงานที่อยู่ใกล้บ้านของเขาเอง เมื่อเขาได้เปิดตัวโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งสินค้าของเขานั้นสามารถขายได้แบบถล่มทลายกันเลยก็ว่าได้ นอกจากนั้น IKEA ก็ได้มีการออกแบบสินค้าใหม่ๆหลายอย่าง ที่มีมาจนถึงปัจจุบันและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนั่นก็คือ ชั้นวางของที่มีความทนทานสูง แต่มีน้ำหนักเบา เนื่องจากชั้นวางของนี้จะติดเข้ากับตัวผนังห้องของเราโดยตรง ซึ่งทำให้ช่วยประหยัดในเรื่องของพื้นที่ และมีความสวยงามมากขึ้นอีกด้วย ปัจจุบัน IKEA ได้ขยายกิจการไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลกแล้วกว่า 44 ประเทศ และมีสาขามากถึง 267 สาขา มีพนักงานมากกว่า 1,040,000 คน ถึงแม้ว่าคืนที่ 27 มกราคม ปี 2018 Ingvar Kamprad จะหลับไหลและจากไปตลอดกาล แต่ชื่อแบรนด์ระดับตำนานอย่าง IKEA จะไม่มีวันจบลงง่ายๆ และยังคงเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์และเครื่องแต่งบ้านในใจของคนทั่วโลกต่อไปอย่างแน่นอน